ฆ่ามันให้หมดแล้วด่ามันดิ
แล้วทำไมไม่ชนล่ะรออะไรอ่ะชนดิ
ไปเสาสี่ไปเสาสี่
ไปชนมันไปชนมันไปชนมัน
รออะไร
ชนเลยชนเลยเสาสี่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 มาดิ
เอาดิเอาดิเอาแม่งดิเอาแม่งหน่อยดิเอาแม่งหน่อยดิเอาแม่งหน่อยดิ
ปั๊มเลย
ชนไปเลยทุเรศนี่เรียกชนไปเลยมึงกลัวเหี้ยอะไรชนไปเลยมันยาว
ชนไปเลยมึงปั๊มไปเลย
โอ้เดียวมึงเอามันดิ
มันตอกมันตอก
มันดิ
เฮ้ยลงรวมๆกันดิมาลงรวมๆกันดิ
หาที่ลงนะหา เห็นเพื่อนล่วงมาเห็นเพื่อนล่วงมา
ใหญ่มันมาเพิ่มนะมึงรวมกันดีๆนะ
รวมกันดีๆนะมึงอย่าลงแยกเยอะนะมึงลงรวมกันดีๆ
กี่เซตกี่เซตก็แพ้กูไอ้แก๊งทุเรศไอ้เหี้ย
เพื่อนนะเพื่อนนะ
ลงดิไปต้องลงแล้วต้องลงแล้วต้องลงแล้วไปต้องลง
บีเอ็มกูลงตรงบีเอ็ม
ไปช่วยเพื่อนดิไปช่วยเพื่อนดิ
ดันขึ้นไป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 ซ้ายไปเล่นตรง BM เล่นตรง BM เล่นตรง BM
เมื่อเพื่อนมาที่เปลี่ยนมีดเลยมึงเล่นมีดด้วยกันหมดหน่อยปะ
คุยอะไรคุยอะไรไปไหนคุย กี่เซตกี่เซตก็แพ้กูไอ้เหี้ย
หลังดิแทงหน้าหลังดิ
กี่เซตกี่เซตก็แพ้กูไอ้สัตว์
เยอะเล่นมีดเยอะเล่นมีดเยอะไหวไหวไหวคิวไหวคิวแก๊งตัวเหี้ยไม่มีเหี้ยอะไรเลย
ชุบเพื่อนดิชุบเพื่อนดิ ชุบเพื่อนดิชุบเพื่อนดิชุบเพื่อนดิ ชุบเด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  กี่เซตกี่เซตก็แพ้พวกกูไอ้เหี้ยไอ้พวกทุเรศไอ้เหี้ย ยังไงก็อย่างนั้นพวกมึงอ่ะชนะคุยอะไรชนะคุยอะไรชนะไฟเดียวไอ้เหี้ยเล่นทุเรศชิบหาย
แล้วชนะป้ายสัตว์แล้วชนะป้ายสัตว์แล้วชนะป้ายสัตว์เสียงมึงไปไหนหายแล้วชนะหรือเปล่าไอ้คุย
คุยอะไรอ่ะคุยเสียมึงหายไปไหน
อะไรมึง
เสียไม่ได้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 
วีเอดีกูหมดแล้วคุย
อะไรพี่ได้
เอาเพื่อนไกลๆหน่อยมึงเห็นป่ะเพื่อนเอาศพไป
สวยสวยชุบดิ
เบรกให้หน่อยเบรกให้หน่อยชุบอยู่เบรกให้หน่อยเบรกให้หน่อย
เอ็มไม่ตายเหรอ ชุบเพื่อนเดมองหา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 เพื่อนเด มองหาเพื่อนเด
มึงเอาไปดิไปดิไปดิ
ชุบชุบชุบเจ็บเจ็บเจ็บเล่นกับเพื่อนเจ็บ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 ไปเล่นกับเพื่อนเจ็บเจ็บเล่นกับเพื่อนเจ็บ
ไอ้เหี้ยมึงใส่ตอนนี้มึงได้ใช่ไหม
มึงใส่หมวกคุยกูตบหมวกหมดหรอกไอ้เด็กเหี้ย
เอ้ไปเล่นกลางไฟ
เล่นปืนทำคุยสัตว์ไอ้เหี้ย
SMD ไปเล่นกลางไฟ SMD ไปเล่นกลางไฟ SMD ไปเล่นกลางไฟฟังกู
ไปเล่นตรงกลาง
ทุบบอล
กูถามเหี้ยอย่างงี้เหี้ยเล่นทุเรศ
ไอ้เหี้ยนี่ดินจัดไอ้สัตว์
พี่ตัวอื่นไปเล่นตัวอื่นพี่ตัวเกียวไปเล่นตัวอื่นพอไปตัวอื่นไปตัวอื่น
ทุบหลอดไม่ขึ้นว่ะ
คุยอะไรก็ได้ทำคุยอะไรได้
เอ็นดิเชิญยิ้มทำอะไรอ่ะ เอ็นดิเชิญยิ้มทำอะไรเอ็นดิเชิญยิ้มทำอะไรเชิญยิ้มทำอะไรฮะ
เข้าไปกลางดิ
พี่จอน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 โดนตามพี่จอนพี่จอนโดนตามพี่จอน
โอ้ไอ้เหี้ยมันหลบไม่ได้วะ ไอ้เหี้ย กูทำอะไรของกูเนี่ย สวยๆพี่ชอนสวย เฮ้ยยังมีคนให้เหลือให้กูเล่นอยู่ไอ้ดู มึงจำเสียงนี้ไว้นะเดี๋ยวกูจะบ้าให้มึงดู ดูเบิ่งนะเบิ่งนะ ต่อจากนี้คือของจริง
ตีเอามันดิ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 
กลับไปเลยคนเนี้ยกลับไปดิกลับไปดิกลับไปดิ
ต่อจากนี้คือของจริง
เอ็มดีกลับไปตรงกลางเอ็มดีกลับไปตรงกลาง
รีบๆเลยรีบๆเลยรีบเก็บตรงนี้ก่อนเว้ย
เอ็มดีกลับไปตรงกลางไม่ต้องเล่นตรงนี้
หน่อยหน่อย
ชุบอยู่ชุบอยู่ชุบ
ส่งมันออกใหม่มันรีเยอะส่งมันออกใหม่DMH
รีเพื่อนดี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 ชุบหน่อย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 ชุบเพื่อนดีชุบเพื่อนดี
โง่กว่าพี่กูก็เจอมาแล้ว
คุยอะไรมันยาว
โง่กว่าพี่กูก็เจอมาแล้วก็คือมึงนั่นแหละ ไอ้หลอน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 
คิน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 มาหน่อยคินคินคินมาหน่อยคิน
ความคุย
กระจอกไอ้สัตว์
ต้องคุยไอ้สัตว์ไอ้ตัวไหนมีชีวิตเด็ดแต่เล่นอย่างควายไว้ชิแลนด์ขยะ
เป็นไรของมึงเป็นไรของมึงนะ
เว้ยไอ้สัตว์เนี่ยทำเหี้ยอะไรอ่ะไอ้ตัวไหนเรียกกูน้องเลย
ไม้ใครวะ
ไอ้สัตว์ไม่มีหรอกกูไม่เป็นน้องมึงด้วยเหี้ยขยะกูลูกคนเดียวไอ้เหี้ยจำไว้สัตว์
สวยน้องสวยสวยสวยกี่เซตกี่เซตกันไปพวกกูพวกทุเรศไอ้เหี้ยเงียเบ้เงียเบ้เสียงหายเด้เสียงหายเด้ควาย
ไม่ต้องมาเรียกกูน้องไอ้เหี้ยบอสกูไม่ได้เป็นน้องมึง
อุ้ยอู้โอ้ my god
โง่
มาไปเรียก
มึงตีเพื่อนตัวเองอยู่เลยไอ้ควายไอ้เหี้ย
เอาศพมันออกไปเอาศพมันออกไป
คนละเวทเหี้ยปืนมึงอ่ะคนละเวทไอ้สัตว์มึงหน่อยคุย
คินยิงให้บุญหน่อยคิน
ตรงนี้ตรงนี้ดึงศพออกมาดึงศพออกมา
ไปไหนไอ้คุย
จอกไอ้สัตว์
วิ่งไปมามึงคิดมึงเป็นใครวะ
เอ็มดีเชิญยิ้มมึงมานี่เอ็มดีเชิญยิ้มไอ้สัตว์
กี่เซตกี่เซตก็แพ้พวกกูกี่เซตกี่เซตก็แพ้พวกกูไอ้คุย
ย้ายมาชุบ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 ย้ายมา
สวยกระจอกกระจอกจัดเลย นิ่มจัดเลย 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 นิ่มจัดเลย
เหี้ยปัญญาอ่อนมึงอย่าช
เรียกอุ้ม
แล้วเราอุ้มไปสภาเด้ อุ้มไปสภาเด้ ไปสภาไปสภาไปสภา
ไปสภาไปสภาเอาไป
เอาไปสภาเด้
เอาไปแขนหน่อย
ไปเอาศพมารวมศพมารวม
ที่ภาวะกว่านี้นะมึง
ศพมารวม
ตัวเป็นควายแล้วตัวเป็นควายแล้ว
เฮ้ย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 
ไอปากตัวพูดยังปลายแถวเลยควยทำมาเป็นด่าพวกกูไอ้หิวแสงไอ้สัตว์ทุเรศไอ้เหี้ย
กูชอบไอ้เหี้ย เพลงนี้ไม่ใช่เพลงล็อก
ไอ้เหี้ย อย่าจัดไอ้สัตว์ ไอ้บอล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 ไอ้เหี้ยบัตตัวเลียตีนอยู่ไหนมึงเอามานี่ดิเหี้ยบัตตัวเลียตีนมานี่ดิอยู่ไหนวะอยู่ไหนวะไอ้เหี้ยไปเดี๋ยวไอ้เหี้ยนกสองหัว
ตามมาศพหน่อย3 คน
หมาไอ้เหี้ยบัตไอ้สัตว์ เหี้ยบัต
อุ้ยกูอยากด่าดูกูขอด่าดูนะ
มาศพนี้ไอ้โลไอ้โล
เพิ่งเข้าแก๊งมา
ไอ้เหี้ยแก๊งพวกมึงเนี่ยโคตรทุเรศเลยเหี้ยไอ้พวกไอ้หมาแดกแซฟไอ้ทุเรศเหี้ย
ใจน้องใจน้องเบาน้องมันแพ้น้องมันแพ้น้อง
ถ้าไม่มีพี่ตอนพี่จะอยู่ไปเอ็มดีอ่ะแค่นี้แหละพี่ครับถ้าไม่มีพี่ตอนพี่อยู่ไปเอ็มดีอ่ะ
ไม่มีใครอยู่หรอกไอ้เหี้ยไม่บอกให้นะ
มาด่าที่คนที่รู้จักไปเลยไอ้คุยทำอะไรยังไม่เป็นเลยเสือกมาด่าไอ้ชิปัญญาอ่อนคุยตัวซี
สวยสวย
เขาช่วยอยู่แก๊งด่าแก๊งคุย
อยู่สักคนเขาบอกให้นะไอ้เหี้ย
เย้ส่ง2024นะครับวัดได้หมดวัดได้หมดเย้
ดูบายบายส่งเข้าประกวด
วัดได้หมดหลานปลายวัดได้หมดหลานปลายวัดได้หมดหลานปลาย
ไอ้คนนี้เป็นนกสองหัวแก๊งที่นี่เป็นนกสองหัว
เอาไม่เอา
เบียร์ไปทั่วเหี้ย
อะไรคือยีราฟวะเพื่อน กูโดนด่าว่ายีราฟกันไหนเหี้ยอะไรคือยีราฟวะเพื่อน
นี่ตัวกองกันไปเหี้ย
เต็มเลยที่ไม่ชุบกูเจอ
อะไรบ้าง
แกขยะควายแกขยะไอ้เหี้ยโง่
เพื่อนมันเมื่อวานไอ้ควย
แกขยะไอ้แกเข้าขยะไอ้สัส
ไอ้เหี้ยหนีนอนแต่จะโกหกชิวๆอ่ะว่ะไอ้
เหี้ยไอ้แลนอีกตัวมีชีวิตเด่นทำคุยแล้วไม่เป็นสักอย่างเลยเหี้ยแทงคุยตายสี่อย่างโง่ไอ้ชี้ตัวโง่เลยนะไอ้แลนรับมันเข้าแก๊งมาได้ไงกูถามเลย
ไม่ไหวชิว
ไอ้เหี้ยกูอย่างขยะเลยบอกให้คุยนอกจากมีชีวิตเด่นก็ไม่มีคุยอะไรแล้ว
แกไม่ได้ตัวตลกไอ้เหี้ย
ตลกไอ้เหี้ยแลนตัวตลกจัด
ถ้าผมไปหาแซงอ่ะผม
แกตัวตลกไอ้แต่ตัวตลกไอ้เหี้ย
เอ็มดีแสงเยอะ
เดี๋ยวคนไหนมีที่จีเหล็กเดี๋ยวคุยกันหน่อยนะในตัว
ไอ้ยี่นี่ไอ้ยี่นี่วิธีกีเหล็กไอ้ยี่นี่วิธีกีเหล็ก
จบไปวิธีเหล็กทุกตัวเลยเหี้ย
คุยพวกที่นี่พร้อมจีเหล็กอ่ะพวกที่นี่พร้อมจีเหล็กไอ้สัส
กูขยับไม่ได้ช่วยกูหน่อยตัวกูขยับไม่ได้กูดูตัวกูขยับไม่ได้
โหลใครหมดผลประโยชน์เดี๋ยวรอออกแกงนะเดี๋ยวรอนะเดี๋ยวรอนะ
เจ๊มึงต่อยพี่นี้ไอ้ใครก็ได้ต่อยกูดิกูขยับไม่ได้
เตรียมคัดนะ
เฮ้ยกูหิวข้าวไอ้เหี้ยกูจะตาย
นี่สดุดีเลยเหรอ
เฮ้ยไอ้นี่ไอ้สิบเอาดิไม่ชุบเพื่อนเลย
โอ้โห
น้องใจเย็นน้องใจเย็นน้องมันไม่มีอะไรน้องไม่มีอะไรไม่มีอะไร
ยืนสดุดียืนสดุดี
ไอ้เหี้ยเล่น
ยืนนิ่งเนี่ย
ไอ้อุ้มกูหน่อยดิกูขยับไม่ได้อ่ะ
ไอ้โดน
ไอ้เหี้ยเปลี่ยนกี่เซตกี่เซตก็เหมือนเดิมไอ้เหี้ยพาพวกพาคนอื่นมาขายหน้าไอ้เหี้ย
เอ้ยอย่าลืมนะ
ทุเรศ
จบตอนรี่นี้ไปคัดคนออกด้วยเว้ยคัดคนออกด้วยนะ
เยอะแยะแต่เหมือนเดิม
เอา
มันไม่ได้พาคนอื่นมาขายนะ มันมาเลียตีนพี่ต๊อด
แล้ววันนี้ไม่มีใครพูดกับใครป้า
นี่กูได้กี่วันมันทำทรงแบบหิวแสงไว้เหี้ยกูอยู่ด้วยกันมานานแค่ไหนเหี้ย
เอาพวกเหี้ยตีเอาพวกเหี้ยตีมาแต่เล่นโคตรทุเรศ
ตัวเลียตีนตัวหิวแสงไอ้แต่ละตัวกูไม่เห็นรู้จักสักตัว
จริงจริงครับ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 
อุ้ยบาดเจ็บให้ดูบอยคิดถึงบางลาม
ไอ้พาไปสภา
ตัวที่ไปเข้าเอ็มบี
ไป
ดีกว่าคุยส่งควายเข้าข้อหน่อย
ส่งไฟเข้าข้อเลย
ศพไปไหนสภาหลง ศพไปไหนเนี่ย
หมูได้มากรอบเลยจ้า ยังไม่จบไปสภามันเข้ามาช้าเว้ยเปียก เอี้ยแม่งเข้ามาตอนที่ประเทศจะรีแล้วน่ะมันอุ้มไม่ได้แล้วเวลาอุ้มมันไม่พอ
ไอ้บอล โอ้นี่สูตรไหนเนี่ยเล่นตอนเวลาอุ้มไม่ได้เลยค่ะหรอ
พี่เก็บได้ข้าวเลยพี่
บอลอยู่ไหนบอล
พี่ภูมิ
ได้แล้วสินมีคนให้แล้ว
พี่ภูมิพี่มันไม่ใช่สูตรพี่มันเป็นเพลงพี่เพลงนี้ไม่ใช่เพลงล็อก
เฮ้ยสูตรไหนเนี่ยตั้มเวลาบวกหน่อย เวลาใกล้อุ้มไม่ได้แล้วเดี๋ยวบวกหน่อย
อย่าจัดไอ้เหี้ย
แสงกูไปเข้าของมันดีกว่าไอ้เหี้ยคุณมาน้ำเฮทำไมเหี้ยเก่งกว่าเยอะไอ้สัส
ตั้มแล้วถ้ามาเล่นแบบนี้เรายืนเล่นสัก
อย่าเข้าสตรี